The Scientist Team หรือทีมนักวิทยาศาสตร์ ถือเป็นอีกประเภทหนึ่งของตัวละครในซีรีส์ Skibidi Toilet ที่มีความสำคัญต่อฝ่ายพันธมิตรเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะช่วยสู้ ช่วยสร้าง หรือแม้จะช่วยซ่อม ก็ล้วนแต่จะทำให้ฝ่ายพันธมิตรเก่งขึ้นทั้งนั้น ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงฉากต่างๆ ที่ Scientist Team ได้ปรากฏตัวออกมา และสร้างความเท่และวีรกรรมที่พวกเขาเนี่ยสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายพันธมิตรกัน เตรียมน้ำเตรียมขนม เตรียมใจเกเรของพวกคุณให้พร้อม ก่อนจะไปดูกดไลค์กันสักหนึ่งที และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Scientist Team เบื้องหลังความโหด The Alliance โดยตัวละครประเภท Scientist นะครับ ผมจะขอนับรวมตัวละครประเภทรักษา ซ่อม คิดค้น อะไรแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันเลย ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ Scientist Cameraman ตัวที่ 2 นะครับ Engineer Cameraman ตัวที่ 3 Large Scientist Cameraman แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Medic Cameraman แต่นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามีตัวละครไหนอีกที่สมควรถูกรวมเข้ามาใน The Scientist Team เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ข้อมูลที่เพื่อนๆมีเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ การปรากฏตัวครั้งแรกของตัวละครประเภท Scientist นั้นนะครับ ก็คือการปรากฏตัวของ Scientist Cameraman ใน episode ที่ 23 เป็นเหตุการณ์การซ่อมแซม Titan Cameraman นะครับที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ใน episode ที่ 20 เราเนี่ยจะได้เห็นตัวละครจาก The Scientist Team ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะครับในฉากนี้ นั่นก็คือ Scientist Cameraman แล้วก็ Engineer Cameraman นะครับโดย Engineer Cameraman นั้นนะครับจะเป็นตัวละครที่เข้าไปซ่อมแซมจุดเสียหายถึงตัว Titan Cameraman เลย ส่วน Scientist Cameraman เนี่ยจะคอยควบคุมอุปกรณ์แล้วก็วิเคราะห์ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ Titan Cameraman โดยฉากนี้เนี่ยเลยครับที่เป็นฉากที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวละคร The Scientist Team เป็นครั้งแรก และยังเป็นฉากที่บอกเราอีกนะครับว่าตัวละครฝ่าย Cameraman เนี่ยมันซ่อมตัวเองไม่ได้นะเฮ้ยหลังจากนั้นครับตัวละคร The Scientist Team เนี่ยก็หายไปยาวๆเลยถึง 11 episode ด้วยกันก่อนที่เรานะครับจะได้เห็น Scientist Cameraman ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งใน episode ที่ 34 นะครับซึ่งการมาในครั้งนี้ของ Scientist Cameraman เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าในช่วง 4 ตอนที่ผ่านมานะครับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นได้คิดค้นการใช้งาน Parasitic Skibidi Toilet หรือว่าส้วมปรสิตนะครับที่พวกมันเนี่ยจะสามารถเข้ามายึดร่างกายของตัวละครฝ่ายพันธมิตรได้ทำให้ทหารจากฝ่ายพันธมิตรนะครับแล้วก็ The Scientist Team ได้มารวมตัวกันเพื่อจับ Parasitic Skibidi Toilet แล้วก็นำพวกมันเนี่ยไปศึกษาวิธีรักษาตัวละครที่ถูกยึดร่างนะครับและใน episode ถัดมานะครับเราจะได้พบกับ Scientist Cameraman อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในฉากนี้นะครับเขาเนี่ยได้ทำการคิดค้นปืนพลาสมาสำหรับการทำลายพวกส้วมปรสิตได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการทดลองใช้งานจนประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยด้วย แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ Scientist Cameraman คนนั้นเนี่ยถูกสังหารโดย Titan Speakerman แล้วก็ G-Man Skibidi Toilet ซึ่งนี่เองครับก็คือฉากแรกที่เราเนี่ยได้สูญเสียตัวละคร The Scientist Team ไป แต่อย่างน้อยนะครับสิ่งที่ Scientist Cameraman ได้ทำให้กับฝ่ายพันธมิตรอย่างปืนพลาสมานั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือตัวละครฝ่ายพันธมิตรได้มากมายในอนาคตเลย และในที่สุดนะครับปืนพลาสมาจากการคิดค้นของ Scientist Cameraman เนี่ยก็ถูกนำมาใช้งานจริงนะครับใน episode ถัดไปโดย Last Scientist Cameraman ซึ่งด้วยปืนกระบอกนี้นะครับก็ได้ช่วยเหลือทหารฝ่ายพันธมิตรได้มากมายเลย จน The Scientist Team เนี่ยก็เริ่มอัปเกรดปืนพลาสมาให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น แล้วก็เอาไปใช้กับรถถังนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ช่วยฝ่ายพันธมิตรได้มากขึ้น และเป้าหมายสูงสุดในตอนนี้เนี่ยก็คือการช่วย Titan Speakerman ที่ถูกปรสิตนั้นควบคุมอยู่นั่นเอง แต่ไม่ว่าจะคิดค้นรถถังพลาสมาแล้วก็ประดิษฐ์ออกมายังไงนะครับฝ่ายพันธมิตรเนี่ยก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือ Titan Speakerman ได้สักที จนมาใน episode ที่ 42 ครับ เราจะได้เจอกับ Scientist Cameraman ที่กำลังจะใช้ปืนพลาสมาช่วยเหลือตัวละครที่ถูกควบคุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เขาเนี่ยก็ถูกห้ามเอาไว้ก่อนโดย TV Man ซึ่งเป็นตัวละครที่เพิ่งจะปรากฏตัวเข้ามาในซีรีส์เมื่อไม่นานมานี้เอง ก่อนที่ TV Man ตัวนั้นนะครับจะฉายแสงใส่ตัวละครที่ถูกควบคุมอยู่ และนำปรสิตออกได้สำเร็จ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่บอกให้พวกเรารู้ว่านอกจากปืนพลาสมาของฝ่าย Cameraman แล้วเนี่ยก็ยังมีแสงจากหน้าจอของ TV Man อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้ปรสิตเนี่ยหลุดออกมาโดยที่ไม่ต้องไปสัมผัสตัวมันเลย หลังจากนั้นนะครับใน episode ที่ 48 เนี่ยเราก็จะได้เห็น POV Scientist Cameraman ครั้งแรก ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นข่าวซวยของ Scientist Cameraman หรือยังไงนะครับอุตส่าห์ได้เป็น POV ทั้งที แต่กลับโดนฆ่าซะได้ และสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้รู้จาก episode นี้ก็คือไม่ว่าจะผ่านมาจนถึง episode ที่ 48 แล้วก็ตามนะครับ Scientist Cameraman เนี่ยก็ยังคงใช้อาวุธที่พวกเขานั้นเป็นคนคิดค้นขึ้นมาอยู่เลย จนมาใน episode ที่ 52 นะครับที่เราจะได้เจอกับสมาชิก The Scientist Team อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Medic Cameraman ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับเขาเนี่ยก็มีรูปร่างที่แทบจะไม่ต่างจาก Engineer Cameraman เลย ต่างกันตรงที่ว่า Medic เนี่ยจะมีแขนสำหรับซ่อมอยู่แค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเสื้อที่ฝ่าย Medic ใช้จะเป็นเสื้อที่มีเน็กไทสีดำนะครับ ใน episode ที่ 52 นี้นะครับเราจะได้รู้ว่าฝ่าย Cameraman นั้นเริ่มมีแพทย์สนามเอาไว้รักษาทหารในเขตสงครามแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งเลยที่มีประโยชน์มากๆสำหรับ The Scientist Team และใน episode ที่ 54 นะครับก็จะเป็นอีก episode หนึ่งเลย ที่เราจะได้เห็นพัฒนาการของ The Scientist Team อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อพวกเขานั้นได้ทำการอัปเกรดตัวละครอย่าง Scientist Cameraman ที่ถูกสังหารใน episode ที่ 48 นะครับให้กลายเป็นตัวละครใหม่อย่าง Mech Cameraman ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับที่ได้รับการอัปเกรดจากตัวละครหนึ่งไปเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลย ต่อจากนั้นนะครับใน episode ที่ 69 เนี่ยเราก็จะได้เห็นบทบาทของ The Scientist Team ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือการตามเข้ามารักษาเพื่อนๆ ในพื้นที่ต่อสู้นะครับหลังจากที่สถานการณ์เนี่ยสงบลงแล้ว แล้วก็ใน episode ที่ 70 อีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเขานั้นจะปรากฏตัวขึ้นอยู่ห้องพยาบาลของฝ่ายพันธมิตร ซึ่งภายในห้องเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกับ Scientist Cameraman แต่มีการแต่งตัวที่ต่างออกไปนิดนึง ซึ่งเขานั้นนะครับอาจจะเป็นนักวิจัย หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ในฝ่าย Cameraman นะครับดังนั้นผมเนี่ยอยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เพื่อนๆ ได้ตอบกันเป็นคำถามแรกนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามันคือตัวละครที่ชื่อว่าอะไร หรือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองตั้งชื่อให้เขาดูหน่อยนะครับว่าชื่อของเขาเนี่ยควรจะมีชื่อว่าอะไรและทำหน้าที่อะไรในฝ่าย Cameraman และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฉากแล้วก็วีรกรรมต่างๆที่ The Scientist Team จากฝ่ายพันธมิตรนั้นได้ทำลงไป โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าพวกเขานั้นอาจจะไม่ได้สังหารแล้วก็ต่อสู้กับศัตรูด้วยกำลังมากมายขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนครับว่าภายในฝ่ายพันธมิตรนั้นทุกๆคนย่อมมีหน้าที่เป็นของตัวเองและการเสียสละเข้ามารักษาเพื่อนๆในเขตที่อันตรายเนี่ยก็ถือเป็นอีกความกล้าหาญหนึ่งที่ก็ไม่ต่างจากนักรบฝ่ายพันธมิตรการคิดค้นอุปกรณ์บางอย่างให้สำเร็จนะครับก็ถือเป็นอีกชัยชนะหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงในการสร้างมันขึ้นมาเพราะเหตุนี้นี่เองครับผมจึงตัดสินใจทำวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญและความเสียสละของตัวละคร The Scientist Team ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้ด้วยพละกำลังนะครับแต่พวกเขานั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งและจะต้องเป็นส่วนสำคัญในทุกๆชัยชนะรวมถึงความโหดของฝ่ายพันธมิตรหรือว่า The Alliance ด้วยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยผมอยากรู้นะครับว่าเพื่อนๆนั้นมีฉากประทับใจไหนบ้างเกี่ยวกับ The Scientist Team ลองคอมเมนต์แชร์กันให้ผมได้รับรู้หน่อยนะครับและถ้าตอนนี้มือของเพื่อนๆนั้นยังไม่เลอะผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไลค์ของเพื่อนๆนั้นสำคัญกับคลิปของช่อง BosChoo มากดังนั้นถ้าหากอยากให้กำลังใจกันนะครับก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักคนละ1ทีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ The Scientist Team เบื้องหลังความโหด The Alliance และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ